สวัสดีครับ สวัสดี พบเจอกับเราช่องพังปูเป้เช่นเดิมนะครับผม สองเชือกเหมือนเดิมแม่ดีวากับปูเป้นะครับผมวันนี้ พักแล้วครับผม พักแต่เช้าเลยนะครับผม เมื่อคืน กว่าจะหาที่พักได้นะครับวิ่งมาตั้งไกลครับผม ฝนตกเปียกหมดเลย ทั้งช้างทั้งรถทั้งคนครับผม นี่ก็ได้ต้นมะพร้าว สูงมากเลย ทำไงจะกินได้ ปูเป้ก็เอามากินแล้วครับเรียบร้อย อากาศดีเย็นสบายครับสดชื่นมากเลย รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคอมเมนต์ ได้นะครับผม ก็ได้การมะพร้าวนะครับวันนี้เมื่อคืนกินต้นกล้วยไปแล้ววันนี้กินข้าวมะพร้าวครับเปลี่ยนอาหารก่อน ส่วนปูเป้ไม่รู้ว่าได้นอนหรือเปล่าน่าจะไม่ได้นอนนะครับเพราะว่าไม่มี โคลนเปื้อนเลยเมื่อคืนสะอาดมาก วัดวัด กว้างมากเลยครับผม ต้นไม้เยอะร่มไม้เยอะมากๆเลยนะครับ เย็นสบายสระใหญ่ก็มีครับผม หน้าวัด รอไปก่อนเดี๋ยวพ่อควานไปหาหญ้ามาให้กินให้ดีว่า ส่วนปูเป้รวดเร็วทันใจครับลงปุ๊บได้กินปั๊บเลย ศาลาพักกลางวัน เพิ่งทาสีใหม่ จะถูกกินสีหน่อยนะครับ มีงานอยู่ใกล้ๆด้วย งานอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดครับ ไม่รู้ว่าจะเอาแบบไหนอากาศ แล้วครึ้มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบด อุ้ยกินยังล่ะ ลีวา หิวมาก เศร้าต้นยังกินหมด รอก่อนเดี๋ยว พ่อควานไปหามาให้กิน เนี่ยต้นพร้าวนี้ก็ได้ครับหลวงพ่อให้ตัดหมดแล้วครับ ตามสบายเลยหลวงพ่อใจดีมากนะครับมาพักทุกปี ขึ้นได้ไหมเอาต้นสูงๆนู่น <laughs> ควันโจมจะไปฮะขึ้นต้นมะพร้าวครับ <laughs> ต้นกล้วยเหรอ
การมะพร้าวไปเรื่อยทีหลัง
ต้นกล้วยก็เยอะครับผม ต้นกล้วยก็น่าจะกินได้ครับหลวงพ่อใจดีครับ ขอบคุณที่พักที่อำนวยความสะดวกให้ ต่อกันครับผม ควานโจมได้มาแล้วต้นกล้วย หนึ่งต้นนะครับวันนี้กินไม่เยอะครับกิน พอหอมปากหอมคอ วันละต้นสองต้น แล้วแต่ ก็กินเยอะเหมือนเดิมแล้วครับผมพูดหยอกพ่อควานเฉยๆนะครับ กินเต็มที่ทุกวันนะครับหญ้าเรา ไม่มีอดครับ ฉีกควาก บางเชือกก็จะรูดกินแต่ใบครับบางเชือกก็เคี้ยวหมดเลยนะครับทั้งกิ่งทั้งใบนะครับ สองเชือกนี้ปูเป้กับดีวา รูดกินแต่ใบครับผม ตามคลิปเราต่อได้ที่คลิปหน้านะครับแม่ๆเดี๋ยวเราก็จะถ่ายคลิป เรื่อยๆครับ การอยู่การกินของช้างนะครับชีวิตคนเลี้ยงช้างก็จะ ไม่ได้สุขสบาย เหมือนที่คุณคิดนะครับ ลำบากมากเหมือนกันนะครับการหาหญ้าหาอาหารให้ช้างนะครับผม หนักหนาเหมือนกันครับผมแต่ละวัน กว่าจะได้มาให้ช้างกิน เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ครับเจอกันคลิปหน้านะครับแม่ๆสวัสดีครับผม